สวัสดีค่ะ Extern พิชากรสุรีชัยนิรันดร์นะคะ วันนี้ก็จะมา present scenario ที่ สิบเอ็ด ค่ะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็เป็น recommendation เกี่ยวกับการเป็น post operative wound management นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำแผล การทำความสะอาดแผล แล้วก็หรือว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะสงสัย surgical site infection ควรเริ่ม antibiotic เมื่อไหร่ค่ะ เป็นของ Australian Family Physician นะคะ ในโจทย์ข้อแรกค่ะ ก็เป็นการหา evidence มา support หรือว่า against practice ในการทำแผลนะคะ ซึ่งข้อแรกค่ะก็คือ aseptic หรือว่า non touch technique นะคะ ในการทำแผลค่ะ เราก็เลยไปหา paper มานะคะ เป็น paper ที่เปรียบเทียบ sterile กับ clean technique ค่ะ ซึ่งใน paper นี้นะคะ ก็เป็น paper ที่ทำในปี สองพันสิบห้า ค่ะ ในจีนนะคะ ซึ่งผลเนี่ยก็ออกมาว่าจริงๆแล้ว การที่เปรียบเทียบกันนะคะ บอกว่า surgical site of infection เนี่ยเกิดขึ้นไม่แตกต่างกันนะคะ รวมถึงถึงว่าการที่เราใช้ sterile technique อะค่ะ ก็ไม่ได้สามารถลด wound size ได้มากกว่า clean technique ค่ะ แต่สิ่งที่แตกกันแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะคะ ก็คือ cost effectiveness ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตัว sterile technique เนี่ยก็จะมี cost ที่สูงกว่า clean technique อยู่แล้วค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อันนี้เป็น paper ที่ สอง นะคะ ก็เป็น paper ที่บอกว่าจริงๆ การทำ sterile กับ clean นะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าใน acute wound เนี่ยก็พบว่าไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ซึ่งใน chronic wound นะคะ ก็อาจจะยังไม่มีข้อมูลในตรงนี้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ก็คือการที่เขาถามว่าจริงๆ แล้วเนี่ยหลังจากผ่าตัด สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย เราไม่ควรจะไปยุ่งกับแผลผ่าตัดเลยไหม หรือว่าเราควรจะเปิดแบบ early หรือเปิดแบบ delay ไปค่ะ ใน paper นี้นะคะ ก็เป็น paper ที่เปรียบเทียบในคนไข้ที่ผ่าตัดเป็น midline laparotomy ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เขาก็ conclude มาว่าจริงๆ การเปิดแผลเร็วอะค่ะ ก็มีผลในมีผลอย่างมีนัยสำคัญในการลด rate ของ incidence ของ superficial surgical site of infection ในผู้ป่วยที่เป็น midline laparotomy ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นข้อที่ถามว่าจริงๆ แล้วเนี่ยการที่เราผ่าตัดมาแล้วเนี่ยเราสามารถโดนน้ำได้เมื่อไหร่นะคะ หรือว่าสามารถอาบน้ำได้เมื่อไหร่ค่ะ paper ต่อ paper นี้นะคะก็เป็น paper ที่เปรียบเทียบว่าเวลาเนี่ยมีผลจริงไหมต่อการเกิด infection rate ของคนไข้ post op ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น systematic review เป็น meta analysis นะคะ ซึ่งใน paper นี้เนี่ยก็บอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันค่ะ ไม่ได้ส่งผลต่อ rate ของ wound infection นะคะ ข้อต่อไปนะคะ เขาก็ถามว่าจริงๆ เราสามารถใช้แค่ tap water ได้ไหมในการทำความสะอาดแผลที่เป็นแผลเปิดที่เป็นไว้ drain หนองค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย paper ที่เราไปหามานะคะ ก็เป็นเปรียบเทียบระหว่าง tap water กับ sterile normal saline ค่ะ ซึ่งใน paper ทั้งสอง paper ที่เราหามานะคะ ก็พบว่าจริงๆ แล้วเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันค่ะ จริงๆ tap water เนี่ยก็เป็น alternative ที่เป็นทางเลือกที่ดีแล้วก็ปลอดภัยในการทำแผลเช่นกันไม่ต่างกับ normal saline ค่ะ แต่ใน paper ข้างล่างเนี่ยก็อาจจะมี evidence ที่ค่อนข้าง weak กว่านะคะ แต่ว่าก็ผลก็ออกมาไปแนวทางเดียวกันค่ะ ก็คือไม่ค่อยมีความแตกต่างค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือเขาถามว่าการที่เราใช้ interactive dressing อะค่ะทำให้ส่งผลต่อ wound healing แตกต่างกันไหม paper ที่เราหามาได้นะคะ ก็เป็น paper ที่สรุปการใช้ interactive wound dressing แบบต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ semi permeable หรือว่าเป็นแบบ hydrofiber เช่น Aquacel ที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำอะค่ะ เป็น paper นี้ก็เป็น paper ที่นำมาสรุปนะคะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันมี paper ที่มา support ไหมว่าการใช้อะไรพวกนี้ดียังไงค่ะ อย่างเช่นใน Aquacel ตัว Hydrofiber เนี่ยค่ะ ก็มี Systemic Review นะคะ แล้วก็มี Meta Analysis ที่มา support อยู่ค่ะ ว่ามันให้ผลดีต่อ wound healing ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ จากโจทย์ที่บอกว่าเอ่อคนไข้รายนี้เนี่ยก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงการดูแลรักษาแผลมาหลายรูปแบบนะคะ จนถึงวันหนึ่งเนี่ยที่เราคิดว่าน่าจะเกิด surgical site of infection แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงต่อไปค่ะ สิ่งที่อยากทำก่อนเลยนะคะ ก็คือการ work up surgical site infection ก่อนค่ะ เราอยากจะ confirm ว่ามีการติดเชื้อจริงๆ แล้วก็อาจจะอยากส่งดูด้วยว่าจับเชื้อได้ไหมเป็นเชื้ออะไรค่ะ เราก็อยากจะส่งเป็น ซี บี ซี Hemoculture นะคะ แล้วก็อยากจะส่ง Pus Gram Stain Culture ดูด้วยค่ะ แต่ระหว่างที่เรารอผลเนี่ย เราก็อยากจะให้ empiric antibiotic ไปก่อนเลยนะคะ โดยที่อยากให้ cover เนี่ยก็อาจจะเป็นเชื้อที่พบได้บ่อย เช่น เอ็ม เอส เอส เอ เอ็ม อาร์ เอส เอ หรือว่า Pseudomonas aeruginosa ที่พบได้ในโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งหลังจากผลการเพาะเชื้อออกเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมา de-escalate ไอ วี antibiotic ของเราลงอีกทีค่ะ นอกจากการให้ยาแล้วก็ดูแล wound care ค่ะ เราก็ควรจะดูด้วยว่าปัจจัยอะไรของคนไข้รายนี้ที่ทำให้เขาเกิด infection ค่ะ ซึ่งอย่างเช่นในคนไข้ ดี เอ็ม อะค่ะ ก็อาจจะต้องมา pay attention เรื่องการควบคุมน้ำตาลให้ดีค่ะ หรือว่าในคนไข้ที่มี malnutrition เยอะๆอะค่ะ เราก็ควรจะให้ความสำคัญกับการ improve nutrition ของเขาด้วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือถามว่าการทำแผลที่ผ่านมามีการเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ค่ะ อย่างเช่นในรายแรกนะคะเราก็ตอนแรกเนี่ยเราใช้เป็น povidone iodine นะคะเราก็มาดูกันค่ะว่าไอโอดีนเนี่ยมีผลดีอย่างไรบ้าง ใน paper นี้นะคะก็บอกว่ามันค่อนข้างจะเป็น broad spectrum ค่ะ แล้วก็ค่อนข้างดีกับตัวที่เชื้อที่สร้าง biofilm ด้วย แล้วก็ไม่ค่อย resistant นะคะ ซึ่งใน paper นี้เนี่ยเขาก็ศึกษามาแล้วนะคะว่าการใช้ povidone iodine เนี่ยก็ค่อนข้างจะสามารถช่วยลด healing period ได้ แล้วก็ลด cost ในการรักษา แล้วก็สามารถ shorten การอยู่โรงพยาบาลได้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็ได้เปลี่ยนการใช้ povidone iodine เนี่ยเป็น normal saline นะคะ เราก็เลยไปหา paper ที่เปรียบเทียบกันมาว่าจริงๆเนี่ยมันต่างกันไหม ส่งผลต่อ infection ต่างกันไหมค่ะ ใน paper นี้นะคะก็เป็น paper จากที่จีนเหมือนกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นี้เองค่ะ ก็คือเขาศึกษามาแล้วว่าจริงๆอ่ะไม่ได้มีผลแตกต่างกันนะคะ ระหว่าง normal saline กับไอโอดีนค่ะ เขาบอกเลยว่ามี same efficacy นะคะในการทำ wound irrigate ต่างๆค่ะ แต่ว่าในรายนี้อะค่ะก็อาจจะบอกไม่ได้แบบตรงๆ เพราะว่าอาจจะไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าใช้ได้จริงไหมค่ะ เพราะว่าในรายนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นใช้ normal saline แบบวันเว้นวันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกว่าเราลองมาใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ดูค่ะ หลังจากที่แผลไม่ดีขึ้นนะคะ ก็จาก paper ที่ไปหามาเนี่ย อย่างที่เรารู้กันว่า mechanism ของการเอ่อ wound healing ของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยเป็นการคุม balance นะคะ ระหว่างการสร้างทิชชูใหม่กับการทำลายของเก่าค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ก็คือมีฤทธิ์ในการเป็น anti microbial ด้วย แล้วก็กระตุ้น healing process ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าใน paper นี้เนี่ยเขาก็concern อย่างหนึ่งนะคะ เรื่อง concentration ก็ควรจะเหมาะสมต่อการทำแผลค่ะ ไม่ให้ irritate มากเกินไปค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า กับ wound healing process ค่ะ paper ที่ไปหามาเนี่ยเขาก็ไปศึกษามานะคะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เป็น infection อย่างหนึ่งที่ทำให้กระตุ้น inflammation กระตุ้น oxidative stress หรือแม้แต่ immune system ของคนเราค่ะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็เชื่อว่ามันมีผลจริงๆต่อการเกิด wound อาจจะทำให้แผลเนี่ยมันแย่ลง แล้วก็ healing process เนี่ยยากขึ้นได้ อาจจะต้องได้รับการดูแลรักษามากขึ้นค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นเกี่ยวกับ probiotic เกี่ยวกับ wound healing ค่ะ paper ที่หามาเนี่ยก็เป็น paper ที่บอกว่าการ consumption การบริโภคของ probiotic เนี่ยช่วยกระตุ้นการเกิด wound healing ไหมนะคะ จากใน paper เนี่ยเขาก็ไปศึกษา relationship ระหว่าง สอง อย่างมานะคะ ซึ่งก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ดูทั้ง variety ของเอ่อชนิดของ probiotic นะคะ รวมถึงลักษณะของแผลด้วยเนี่ย ก็คือผลเนี่ยพบว่าจริงๆไม่ได้มีผลเกี่ยวกับการกระตุ้น wound healing ที่มากขึ้นแต่อย่างใดค่ะ ค่ะ ก็จบ scenario ที่ สิบเอ็ด แค่เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ